สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำข้าวหมูแดงนะคะ ก็เอาน้ำมันใส่กระทะก่อนค่ะ เราจะทอดกุนเชียงก่อนนะคะ เปิดเตาแล้วก็เอากุนเชียงลงไปทอด ไม่ต้องทอดไฟแรงนะคะ เดี๋ยวไหม้ ทอดไฟอ่อนๆ ย่าพรก็หั่นครึ่งอย่างเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหั่นเป็นชิ้นๆทีหลัง เสร็จแล้วก็เอาขึ้นค่ะ แล้วเราก็เอาหมูแดงลงไปนะคะ หมูแดงของย่าพรก็ เป็นหมูสันนอกค่ะ แล้วก็หมักด้วยน้ำหมูแดงนะคะ หมักเป็นชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงแล้วแต่นะคะ แล้วเราก็เอามาต้มนะคะ เพราะนั้นเราก็กลับชิ้นหมูนะคะ เราก็เคี่ยวแบบนี้ค่ะ จนกว่าจะใช้ได้นะคะ เราก็น้ำใส่หน่อย เพราะว่าน้ำข้นไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำใหม่ เดี๋ยวเคี่ยวสักพักหนึ่งก็คงใช้ได้แล้วค่ะ เพราะว่าหมู กดไปใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็จะเอาขึ้น เดี๋ยวชิมน้ำหน่อยนะคะ อร่อยเข้มข้นค่ะ เพราะว่าผงหมูแดงนี้เขาก็มีขายอยู่แล้วนะคะ เราก็แค่เอามาต้มนะคะ แค่นั้นก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว ก็ปิดแก๊สค่ะ เราก็ตักขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปหั่น เราก็ตักข้าวมานะคะ แล้วก็เอาหมูแดงใส่นะคะ แล้วก็ตักน้ำราดค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กุนเชียงนะคะ ไข่ต้มค่ะ ใส่ไปลูกเลย แล้วก็แตงกวาค่ะ ก็ต้นหอมนะคะ ผักแก้ม ผักชีนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มค่ะ นี่ค่ะ ข้าวหมูแดงนะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ